เฮ้ย มารู้ช็อปร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Ayo hello guys what's up dude โอเคครับทุกคนครับ ก็อยู่กับผม TONMAI จากช่อง TONMAI STUDIO เองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะฮะผมก็จะมารีวิวโจรูโน่โจบาน่า6ดาวให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งเพิ่งแบบว่าอัปเดตมาแบบสดๆร้อนๆเลยนะฮะ นี่เลยครับโจรูโน่6ดาว ผมก็ฟลุกสุ่มสุ่มมาได้เนาะ โอเคนี่เลยครับ ชื่อในเกมเนี่ยมันมีชื่อว่า GG Easy นะทุกคน โอ้โห ชื่อโคตร toxic ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาคิดอะไรอยู่นะครับ ถึงให้มันชื่อ GG Easy เนาะ นี่หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ง่วงๆหน่อยเนาะ โอเค stat ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็หาได้จากตู้สุ่มทั่วไปเลยครับ เป็นตู้ 6 ดาวของโจลูโน่เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปดูความสามารถของโจลูโน่กันนะฮะว่าโจลูโน่เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ let's go โอเคครับทุกคนฮะนี่เราก็เข้ามาอยู่กันใน map แล้วเนาะคือโจลูโน่เนี่ยนะครับมันจะมี Stand ออกมาทุกคนเห็นไหมจากปกติหน้าเกมมันไม่มีนะครับแต่พอเข้ามาในเกมปุ๊บมันมีเนาะ Stand ของมันเนี่ยชื่อ Go Experience Requiem หรือเปล่าครับประมาณนี้เนาะหรือ Golden ครับอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเนาะใครรู้วิธีเรียกที่ถูกเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค คราวนี้เนี่ยมาพูดถึงการโจมตีของโจลูโน่กันนี่ครับมันจะเป็นการมูด้ารัวๆแบบนี้เนาะ ต่อยรัวๆเลยครับต่อยรัวกว่าไซตามะอีก แล้วก็มันจะมีอีกหนึ่งท่าครับก็คือต่อยเพื่อฮิวตัวเองนี่ครับคือ2ท่านี้เนี่ยมันจะสลับแล้วก็วนกันไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้เลยครับไม่มีอะไรมากครับสำหรับการโจมตีเนาะนี่ก็จะวนไปเงี้ยครับต่อยแล้วก็ฮิวต่อยแล้วก็ฮิวเนี่ยครับ เนี่ยครับดูนะ ฮิวครับซึ่งฮิวเนี่ยแรงมากเลยนะสังเกตดูนะครับฮิวทีนึงนี่ก็เป็นร้อยเลย แล้วก็ไอตรง damage ที่ต่อยเนี่ยกับ damage ที่ฮิวตัวเองนะครับมีผลต่อเลเวลด้วยยิ่งเลเวลเยอะยิ่งฮิวได้แรงแล้วก็ต่อยได้แรงขึ้นตามด้วยนะครับ ต่อไปนี้เนี่ยก็จะเป็น skill ultimate นะทุกคน อันนี้ผมขออธิบายล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายไม่ทันเนาะ คือหนึ่งเลยนะครับ ความสามารถของมันก็คือมันจะทำการ Requiem Stand ตัวเองนะครับ กลายเป็น Golden Experience Requiem เนาะ พอ Requiem เสร็จแล้วอย่างต่อไปนะครับ เราจะได้ buff damage เพิ่มขึ้นมา 50% นะครับ แล้วก็อย่างที่3นะครับ มันจะต่อยเพื่อ stun ศัตรู มันจะเป็นแบบต่อยเป็นต้นไม้ครับทุกคนครับ แล้วก็อีกหนึ่งความสามารถนะครับ ก็คือเสกแมงป่องออกมา เวลามันเสกแมงป่องออกมาแล้วเนี่ย แมงป่องสามารถโจมตีได้แล้วก็แทงให้เราได้นะครับ ในกรณีที่จะเสกแมงป่องได้เนี่ย เราจะต้องมีช่องว่างในทีมอย่างน้อย1ช่องนะฮะทุกคนครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะฮะก็คือสามารถต่อยเพื่อฮิลตัวเอง แล้วก็ฮิลคนอื่นได้นะครับ อันนี้เนี่ย ประมาณนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะกด ulti ให้ดูเลยนะฮะ นี่ พอกด ulti ปุ๊บ มันจะ Requiem ครับ Requiem แล้วได้ buff damage ครับ ต่อยทีนึงนี่ประมาณ 50 ฮิตได้เลยครับทุกคนครับ คือต่อยแรงแล้วรัวจัดๆนี่ครับ ต่อย stun ศัตรู1 turn แล้วก็เสกแมงป่องออกมาครับ นี่แล้วก็ต่อยฮิวเนาะ คือมันจะเลือกนะครับว่าตัวไหนเนี่ยเลือดน้อย มันก็จะฮิวตัวนั้นนะครับ นี่แมงป่องเนี่ยต่อยแรงมากทุกคน นี่ครับ แล้วดูมันต่อยนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ <laughs> รัวแล้วแรงมากครับ เนี่ยดูดิ 50 กว่าฮิตอะต่อยทีนึง 50 กว่าฮิตเลยนะฮะ โหแบบเนี่ยแล้วมันก็จะวนอย่างเงี้ยครับ ไปเรื่อยๆเลยเนาะ นี่ครับ ต่อย stun ศัตรู1 turn ประมาณนี้ แล้วก็ยังไงต่อครับ ต่อไปน่าจะเป็นแมงป่องเนาะ แมงป่องน่าจะต่อย นี่ครับ ต่อย <laughs> ทีเดียวจอด แล้วก็ฮิวให้แมงป่องครับ เห็นปะ มันสามารถแทงให้เราได้เลยนะครับ สมมุติว่าในกรณีที่แมงป่องเราตายใช่ไหมทุกคน มันก็จะ spawn ออกมาเรื่อยๆเลยครับ ตายก็เสกใหม่ ตายก็เสกใหม่นะฮะ วนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆเลย คือไม่มีวันจบอะตายเสกใหม่ ตายเสกใหม่ จนกว่าตัวเรามันจะตายเนาะ นี่แล้วต่อยโคตรแรงครับ ไม่ต่อยฮิวตัวเองด้วย คือโจลูโน่เนี่ยมันดีตรงที่พอเวลามันต่อยจนคือร่างเดิมแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะสามารถกดต่อได้เลยนะ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะ นี่ครับปึ๊บ เห็นปะพอเรากด ulti ปุ๊บ มันจะต่อยได้ประมาณ2ครั้งครับ เพราะครั้งหนึ่งเนี่ยมันต่อยประมาณ50กว่าฮิตใช่ปะล่ะ มันต่อย2ครั้งมันก็คือร่างเดิมแล้วนะฮะ พอมันคือร่างเดิมเนี่ย ส่วนใหญ่ก็กดต่อได้เลยอ่ะ <laughs> เพราะว่ามันต่อยรัวเกจความโกรธมันก็ขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ skill ต้นไม้นะครับ มันจะ stun เป็น AOE ทรงตัว T นะฮะ ทรงตัว T เป็นยังไงครับ ก็คือตัวหน้า3ตัว แถวหลังตรงกลาง1ตัวนะครับ อาจจะแบบสาระล้วนๆเลยนะทุกคน ก็อยากให้ทุกคนรู้ข้อมูลที่ละเอียดจริงๆนะฮะ จะได้นำมันไปใช้ประโยชน์ได้แบบสูงสุดเนาะ นี่ครับ พอต่อยอีกตัวหนึ่งมันก็จะคือร่างเดิม พอคือร่างเดิมมันก็กด ulti ได้อีกครับ อย่างที่ผมบอกเนาะ นี่ครับทุกคนครับดูนะปึ๊บ นี่ครับคือร่างเดิม พอคือร่างเดิมก็กด ulti ต่อได้เลยครับมันก็จะวนอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยๆเลยเนาะ โอเค คราวนี้เนี่ยนะครับผมจะมาพูดถึงเนาะว่าไอตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์ในอะไรบ้างนะครับ Infinity PVP แล้วก็ Story ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยก็โอเคนะครับ พอเล่นได้เนาะไม่ได้เป็นตัวฟาร์มที่โหดอะไรนะครับ ผมว่าพอเล่นได้เลยกลางๆแล้วกัน แล้วก็ Infinity นะครับ Infinity เนี่ยผมมองว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะครับ เหมาะมาก เหมาะมากเลย กด ulti แล้วแบบพอมันคือร่างเดิมแล้วก็กด ulti ได้ต่อเลยครับทุกคนครับ ไม่งงเนาะ แล้วก็ถ้าเป็น PVP เนี่ย ถ้าเป็น PVP นะ มี 2 แบบครับ 50-50 ถ้ามันกด ulti ได้ มันจะเป็นตัวละครตัวหนึ่งเลยที่โคตรโหดครับ แต่ถ้ามันกด ulti ไม่ได้แล้วมันตายก่อน ถือว่ากากมากเลยครับ ไม่มีประโยชน์เนาะ ทุกคนก็ลองจัดลงไปดูได้นะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ไม่เป็นไร ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ย เดี๋ยวผมเอามันไป PVP ให้ทุกคนดูนะฮะ จะได้รู้เลยว่ามันดีหรือไม่ดีนะทุกคน โอเค เราไปดูกันเลยครับ โอเคครับมาครับทุกคนครับ ผมได้ยินมาว่าโจรูโน่มันฮิวหมู่ได้ แต่ผมไม่เคยกด ulti รอบ 2 ได้สักครั้งหนึ่งเลยนะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ แล้วจังหวะนี้ใครเป็นคนเปิดก่อนครับแซงเขาเปิดเข้ามาครับ แล้วยังไงต่อดีโบลี่ป่าต่อนะครับตูมเลงโงเลงโงเกือบแตกไปแล้วนะครับ โอ้โหแล้วปาดเลยโอ้ยแซนสะดุ้งเลยนะแซน แล้วเลงโงเขาปาดผู้กล้าโลผมมาครับ โทโดมาโทโดวัดกับโทโดแล้วตบสลับตำแหน่งมาดิครับ จังหวะนี้แล้วยังไงล่ะ มาดิโอ้โหแล้วเจอเพนซะด้วยน่ากลัวจะจัดครับบอกเลย แล้วเนี่ยอันนี้ ออไม้ครับออไม้ออไม้จะเข้า full form หรือเปล่านี่โชว์งานแล้วโชว์งานแล้ว GG Easy ผมโชว์งานแล้วครับโอ้โหแล้วฟูก้าโลฟูก้าโลลดโลไปเลยครับฟูก้าโลแล้ว stun เพนไปเลยครับ stun เพนไป2 turn ครับ stun เพนไป2 turn เรียบร้อยดีสปายแล้วจังหวะนี้แล้วฟูก้าโลผม buff โลต่อครับนี่เอายังไงล่ะแถวหน้าผมแข่งครับทีมผมเนี่ยเป็นทีมแบบเคาน์เตอร์นะทุกคนทีมเคาน์เตอร์ครับแล้วจังหวะนี้ตุ้มเข้าไปครับออไม้โอ้โหภาพถึงกับกระตุกกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วเรงโงคุป่าเข้าไปครับเรงโงคุ ulti ได้หรือเปล่าแต่ผมยังไม่ใช้นะฮะยังไม่ใช้ตอนนี้ครับแล้วโทโดต่อยเพนเข้าไปครับเพนจะหลุด stun ก่อนหรือเปล่าแล้วโทโดต่อยแถวหน้าผมตุยหรือเปล่าครับตุยไปแล้วนะฮะแต่ยังมีชีวิตที่2อยู่นะครับและจังหวะนี้ออไม้ซัดไปอีกหนึ่งทีนะฮะโอ้โหแซงก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมโอ้แล้วโจลูโน่ buff ให้ตัวเองแล้วครับไม่ใช่ buff ดิ heal นะฮะ heal โอ้โหแล้วยังไงครับพุก้าโลล่วงไปแล้วครับจังหวะนี้ โดนดิโดนดิโอ้โหแล้วเลงโงปาดไปอีกหนึ่งรอบครับเรียบร้อยเลงโงผม ulti เลยฮะจังหวะนี้ไม่อยู่แล้วครับผมว่า <laughs> ไม่เหมาะกับการเอามา PVP สักเท่าไหร่เลยนะครับไอ้โจลูโน่ของเราเนี่ย GG Easy เนี่ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วแถวบนหายหมดครับแน่นอนชัวร์ๆเรียบร้อยครับโอ้โหตาม step นะฮะแล้วโทโดต่อยเลนมานะครับโอ้โหเพนยังอยู่นี่น่ากลัวแต่ไม่รอดออไหมแน่นอนนะครับสา แมส ตูมเข้าไปครับเรียบร้อยครับปิดเกมนะฮะทุกคน GG Easy ไม่โชว์งานเลยครับ <laughs> โจลูโน่ไม่ทำงานเลยต่อยทีเดียวแล้วก็ยืนเฉยเลยยาวๆครับ มาอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะฮะทุกคนครับมันยังไม่จุใจนะฮะมันยังค้างคาอยู่เนาะแล้วจังหวะนี้ใครเป็นคนเปิดครับแซงเขาเปิดเข้ามาครับแล้วยังไงต่อดีโบลี่ป่าเข้ามาอีกครับโอ้โหแล้วใครตามกิลกาแมสตามต่อโอ้โหเลงโงคุเกือบแตกแล้วครับโดนเข้าไปทีเดียวแล้วปาดเข้าไปโอ้แซนถึงกับสะดุ้งครับเลงโงคุเขาปาดมาพุก้าโลผมลดเกราะไปเลยครับไม่ไหวแล้วยืนไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ยังไงต่อดีครับโอ้โหโทโดต่อยซัด1ซัด2ซัด3นะฮะแล้วเอสกานอสวนกลับปา1ปา2ครับโทโดผมตบสลับตำแหน่งมาเลยครับจังหวะนี้ นี่ลดโลเข้าไปอีกครับโอ้โหบอกเลยแล้วนี่ GG Easy โชว์งานแล้วครับต่อยโอ้ยต่อยรัวจัดครับต่อยรัวจัดแต่กดเกความกดแทบไม่ขึ้นเลย <laughs> โอ้แล้วทีมผม buff โล่ครับจังหวะนี้แล้วยังไงต่อทีมเขาก็ buff โล่เหมือนกันไม่น้อยหน้านะฮะแล้วใส่เขาสวนกลับเข้ามานะครับโบลี่ป่าต่อครับโอ้โหเลงโงยังบอกสบายอยู่เลงโงยังสบายอยู่หรือเปล่าแล้วโอ้โหอย่าให้เลงโงเขา ulti ได้โดยแม้แต่ครั้งเดียวครับอย่าเลยแล้วออไม้เข้า full form ครับออไม้ full form แล้วต่อยได้หรือเปล่าครับต่อยเข้าไปตุ้มแทบไม่เข้าเลยนะฮะอย่างกาสกิดนะครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้โจรูโน่ฮิวให้ตัวเองครับทีมเขาก็ buff โลแล้วทีมผม stun กิลกาแมสไปเลยครับ2 turn ครับแซงเขาสวนเข้ามาโอ้โหพุก้าโลผมตุยไปแล้วฮะโอ้แล้ว GG Easy จะโชว์งานหน่อยหรือเปล่าเลงโงคุขอสักทีนึงเถอะครับเลงโงคุไม่ได้ ulti ผมว่าตานี้แหละเป็นฉากสุดท้ายของเลงโงคุแน่นอนนะครับโอ้โหแล้วเลงโงคุป่าเข้ามาครับตู้ไม่เหลือนะฮะโอ้โหไปคู่เลยแล้วโทโดไปด้วยนะครับโทโดตบสลับตำแหน่งได้หรือเปล่าครับจังหวะนี้ตบสลับตำแหน่งไปอีกสักทีนึงจะเป็นอะไรไปแล้ว ulti ได้หรือเปล่าครับ ulti ได้ซะด้วยครับเป็นยังไงเอ่ยจังหวะนี้โป๊ะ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 โอ้โห หายเกือบหมดทีมนะฮะทุกคนครับโอ้โหเหลือเอสคานอร์นะครับกิวอาแมนแล้วก็เลงโงคุนะครับ GG Easy ผมโจรุโนโจบาน่าไม่โชว์งานเลยครับแล้วต่อยปั๊บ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 เข้าไปครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้กด ulti ได้ครับกด ulti ได้ขอดู ulti เป็นโบตาสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะฮะโอ้โหจังหวะนี้ ยังไงดีครับจังหวะนี้ยังไงครับ ป่าเข้ามาครับโอ้มตายหมดหรือเปล่าโอ้โหยังไม่ทันให้ ulti เลยฮะทุกคนครับโอ้โหแตกไปแล้วโอ้โหไม่รอดแน่นอนครับจังหวะนี้โตยยังไงก็โตยครับผมกล้าพูดเลย ตายเรียบร้อยเลงโงป่าเข้ามาครับ ตูมเฮ้ยไม่ตายว่ะแต่ไม่น่าจะสวนได้นะ เรียบร้อยครับยังไงก็ตาย ตายแน่นอน 100% เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โหอย่างมันเลยนะแต่ไม่โชว์งานเลยอะอะไรวะ โอเคฮะทุกคนฮะเป็นไงบ้างครับกับการรีวิวโจรูโน่โจบาน่า6ดาวนะครับทุกคนครับก็เป็นตามที่ทุกคนเห็นเลยเนาะโอเคทุกคนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนเนาะถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.